สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Socialcam โอ้ แม่นบ่ล่ะ บ่แม่น Socialcam Socialcam เออ Socialcam เด้อ มื้อนี้นี่ อั่น หนูนี่สิมาแนะนำเจ้าของ โอ้ย เป็นหยังคือบ่รู้จักเจ้าของ บ่แม่น รู้จักเจ้าของน่ะ รู้จักดีเลยล่ะ แต่ว่ามันอยู่ในรายวิชาอินเทอร์เน็ตของอาจารย์ดวงดาว เหล่าเลิศ เพิ่นให้แนะนำตัว แล้วก็ให้แนะนำ อั่น วิทยาลัยที่เรียนอยู่แหม ก็เลย เออ มาแนะนำเป็นภาษาอีสานดีกว่า อาจสิบ่ฮาปานใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยเนาะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำเจ้าของก่อนแล้วกัน ชื่อว่า นางสาวชลธิชา จันปุย ชื่อเล่นนี่เฟรนด์ ชื่อเล่นเล่นนี่เฟรนลี่ เอ้ย เอิ้นจั่งซี้ล่ะมันจั่งม่วน เออ อั่น อยู่ในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่สอง อยู่ห้องสอง คือเอิ้นสั้นสั้นว่า ปวส ปวส โอ้ บ่แม่น ปวส สองทับสอง โอ้ย ลิ้นละพันกันไปเบิดแล้ว สองทับสองแม่นบ่ อยู่สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก เป็นหัวหน้าห้องนำเดะ เอ้ย บ่แม่นหยังดอก บ่มีไผอยากเป็น ยัดเยียดกูตลอด เออ เอ้า มันก็บ่เกี่ยวปานใดดอกการเป็นหัวหน้าห้องน่ะ เรามาเว้าถึง อั่น ประวัติวิทยาลัยเราดีกว่า ว่ามีความเป็นมาจั่งใด วิทยาลัยนี่ชื่อเต็มเต็มเลยเดะ เต็ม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 เลย ชื่อว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีเมืองชลบริหารธุรกิจ เอิ้นสั้นสั้นแล้วสั้นอีก สั้นสุดสุดเลย เอ็ม แบค ส่ำนั้นล่ะ เออ เอิ้นว่า เอ็ม แบค วิทยาลัยนี้เด้อตั้งอยู่ตรงตำบลบางพระ เขตศรีราชา จังหวัดชลบุรีเรานี่ล่ะ มีพื้นที่ทั้งเบิดเลยเดะ เบิดวิทยาลัยนี่ เจ็ดไร่สิบสองตารางวา เออ เปิดสอนนี่ในระดับ ปวช หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพ ซึ่งประเภทวิชาที่เปิดสอนนี่สิเป็นพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรม การท่องเที่ยว ส่วนระดับ ปวส นี่คือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ก็สิเปิดเป็นประเภทบริหาร บริหารธุรกิจ อืม เปิดนี่ก็สิ รุ่นที่หนูเรียนนี่ก็สิมีประมาณสามสาขาวิชา มี หนึ่ง สาขาการบัญชี สอง สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก และสามนี่สาขาการตลาด อืม ก็สิมี อั่น ส่ำนี้ล่ะที่ได้เรียนมาเนาะ หนูก็อยู่สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก แต่ถามว่ารู้เรื่องบ่ บ่ ปึกคือหยังหนิ ที่มาเรียนมันบ่มีสาขาให้เลือกก็เล่นคอมนำล่ะ มักก็เลย เออ เรียนเรียนไปโลด เออ มันแม่นจั่งซั้นล่ะ บัดทีนี้ อั่น ก็ดำ ก็ อั่น เปิดสอนจั่งซี้แม่นบ่ ก็สิมีเปิดสอนหลายอยู่ ตอนนี้ก็มี ก็มีเปิดเข้ามาหลายแล้วหั้นล่ะ แต่ว่าผู้ดำรง อั่น ตำแหน่งที่เป็นผู้อำนวยการอยู่ ณ ตอนนี้นี่ก็คือ นายด็อกเตอร์ โอ้ กูสิเอาหยังก่อนล่ะฮึ ด็อกเตอร์สิทธิศักดิ์ แม่นบ่ฮึ ด็อกเตอร์สิทธิพงษ์ โอ้ย เอิ้นชื่อเพิ่นผิดเพิ่นสิไล่กูออกบ่นี่ ด็อกเตอร์สิทธิพงษ์ ภูมิภักดีพันธ์จ้า ได้รับใบอนุญาตเป็นผู้จัดการและผู้อำนวยการจ้า ณ ตอนนี้ วิทยาลัยเทคโนโลยีเมืองชลเนี่ย ของเราเนี่ยนะ อืม ที่จัดตั้งขึ้นนี่ ที่เปิดนี่ เพราะว่าเปิดตลาดแรงงาน ตั้งนี่น่าจะเป็นของ Eastern Seaboard ซึ่ง อั่น โรงเรียนนี่ตั้งอยู่ติดถนนทางผ่าน อั่น รถโดยสารประจำทาง อู้ย แล่นกันคึกคักคึกคัก รับเด็กนักเรียนนี่ บู๊ย สุดยอด อยากสิบอกว่ารถนี่มีตลอดเวลาเลย แต่ว่าคันเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่ก็ห่าเด้อ คันกลับดึกปานนั้น เขาคือสิบ่ให้อยู่โดนปานนั้นดอกเว้ย อือ รถนี่สัญจรไปมาสะดวก สะดวกสำบายดีคือหยัง รถนี่ก็หลายพร้อม มีรถรับส่งนักเรียนก็แล้วแต่เนาะ ก็แล้วแต่สิจัด ก็แล้วแต่สิว่า แต่รถสองแถว รถกระป๋อง รถหยัง รถตู้นี่มีผ่านตลอดเวลา อือ ตั้งแต่ตอน ก่อน ก่อนถึงโรงเรียนไปรับไปส่งนักเรียนจั่งซี้ จนขากลับก็มีแหม มีหลาย อือ มันหลายแรง จักสิว่าจั่งใดเบิด ที่สำคัญโรงเรียนนี่ มีอาคาร ห้องเรียน ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์ ห้องน้ำ โรงอาหารนี่ บู๊ย ติดเครื่องปรับอากาศเบิดซุห้องเดะ เอ๋ย มาเบิ่งเอาโลดว่าห้องนี่ติดอีหลี บ่ได้ขี้ตั๋ว มาเลย มาเลย อยากกินอยากหยังอะ มาเลย ติดเบิดซุห้อง แต่ว่าสิเปิดบ่นี่ก็แล้วแต่เพิ่นแหล้ว ก็ผู้ถือ อั่น รีโมตแอร์ล่ะเนาะ แม่นบ่ เพิ่นสิเปิดบ่เปิด คันเรียนนี่ บู๊ย คันมีนักเรียนมาเรียนห้องนั้นห้องนั้นเขาเปิดให้ เป็นกันเองทุกคน พนักงานบริการนี่ก็นิสัยดี น่ารักแต่ละคนนี่ คุณป้าคุณน้านี่โอเคกันเบิดเลย friendly friendly สุดสุด อือ เป็นกันเองทุกคน โรงเรียนนี่สะอาด ร่มรื่น อิหยังดีเบิดซุแนว นักเรียนก็น่ารัก อิหยังก็เว้าง่ายง่าย เฮ็ดหยังก็สำบาย สะดวกสำบายที่สุดเลยที่มาเรียนที่นี่ มีความสุขมากมากเลย อยากสิบอก ว่าตอนนี้โรงเรียน เอ็ม แบค ของเรา หรือเมืองชลของเรานี่ ได้เปิดสาขาเพิ่มมาอีกในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงแหม เปิดสาขาโลจิสติกส์ออกมา แต่ว่าเพิ่ม เริ่มเพิ่มเข้ามามีหลักสูตรในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพเนี่ยปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นปีแรกจ้า โรงเรียนนี่โอเคเลยเดะ คันอยากเรียนนี่ติดต่อ อั่น คนนี้ก็ได้เดะ อืม อยากได้เบอร์ไหม อยากได้เบอร์ไหม เอาเฟซไปก่อนไหม เออ เออ ล้อเล่น เว้าไปซื่อซื่อนี่ล่ะ เออ คันอยากรู้จักโรงเรียน เอ็ม แบค นี่ ลองเสิร์ชหาในเน็ตเอาเด้อ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ขีดแบค ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ได้เลยจ้า แล้วท่านจะพบเห็นโรงเรียนที่แสนสุขสบาย แฮปปี้แฮปปี้มากเลย แต่ตอนนี้เว้าดู๋แล้ว เว้าดู๋แล้ว คนอื่นสิรำคาญ คนอื่นสิหนหัวอยากไล่แหม ดีแล้วที่บ่เว้าภาษาอังกฤษสิบ่มีผู้อื่นฟังเดะ เว้าเป็นภาษาอีสานนี่แหละ คนจั่งรู้จักกันหลาย คันซั้นนั้นมื้อนี้ชลธิชาก็ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย